ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
เออความรู้สึกที่มีต่อพี่ดวงนะพี่ดวงเป็นคนที่ทำงานเก่ง เออรู้สึกรู้จักกับแกมาตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อย สามสิบ เนื่องจากว่าเข้ามาทำงานก็เจอพี่ดวงเป็นคนแรก ที่ว่าทำงานตำแหน่งธุรการของกองศิลปศึกษาแกเป็นคนทำงานเกี่ยวกับงานด้านธุรการการเงิน แล้วก็ได้ย้ายไปอยู่ที่กรมการศาสนากระทรวงวัด คือเห็นว่าแกเป็นคนที่ว่าหน้าตาดุแต่ว่า จริงๆแล้วอ่ะแกเป็นคนที่แบบว่า คือ ปากร้ายใจดีแล้วก็ เป็นคนที่แบบว่า มีความขยัน แล้วก็การทำงานก็เก่ง เข้ากับใครได้ง่าย อันนี้เป็นตัวแทนของในนามที่เป็นสำนักงานอธิการบดีนะคะ ขอให้พี่ดวงอ่ะ มีสุขภาพแข็งแรง เมื่อเกษียณไปแล้วก็คิดว่าพี่ดวงจะไปทำงานกับหน่วยงานอื่นก็ขอให้ไปปฏิบัติงานหรือไปเที่ยวต่างประเทศก็คือ ตามตามที่พี่ดวงประสงค์ไปแล้วอะไรเงี้ยขอสุดท้ายนี้ก็คือขอให้พี่ดวงสุขภาพแข็งแรง
ครั้งแรกที่ได้พบพี่อ้อนะคะ ก็ตอนนั้นท่านก็เป็นผู้อำนวยการของนโยบายและแผน ซึ่งที่ภาพที่เห็นก็คือจะเป็นเหมือนคน เป็นคนเป๊ะอะค่ะ เป็น ระเบียบ ซึ่งเมื่อได้มาร่วมงานนะคะ ก็คือจะเป็นคน เอ่อปฏิบัติตาม ระเบียบข้อบังคับ แล้วก็เป็นคนละเอียดรอบคอบมากค่ะ ซึ่งในการทำงานค่ะ ที่จะได้ยินก็คือ จะพูดว่าเหมือนมีระเบียบข้อบังคับกฎหมายก็ให้ปฏิบัติงานตามนั้นนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางในการ ทำให้การปฏิบัติงานที่ทำให้พวกเราได้ดีมากๆค่ะ ซึ่งพี่อ้อเนี่ยก็จะเกษียณอายุราชการแล้วนะคะ เข้าสู่ผู้สูงวัยแล้ว ก็ขอให้พี่อ้อนะคะ มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีมีความสุขในทุกวัน แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะป้าออนะคะในความรู้สึกของพวกเราทุกๆคนเนาะป้าออก็เหมือนเป็นเป็นแม่ของเราอีกคนหนึ่งเนาะที่ช่วยดูแล กองกวมาเป็นอย่างดีนะคะพี่ออเป็นคนใจดีมีน้ำใจกับทุกๆคนแล้วก็ คิด มีแต่สิ่งดีๆมอบให้กับน้องๆค่ะถือว่าเป็นคนที่ดียอดเยี่ยมมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะแกก็จะเป็นคนที่ละเอียดละออเนาะว้าวุ่นวุ่นวายแต่ความว้าวุ่นวุ่นวายของแกเนี่ยทำให้ พวกน้องๆอะค่ะมีคุณภาพมีประสิทธิภาพ ต่อการทำงานเนาะแล้วก็ ทุกคน รักแกค่ะ
ในโอกาสที่พี่ออจะเกษียณแล้วเนาะจะไปเป็นเศรษฐีนีอยู่ที่หนองคายเนาะ อ่าก็ขอให้พี่ออนะคะมีความสุขมากๆ happy retire กับชีวิตหลังเกษียณนะคะครอบครัวมีความสุขอบอุ่นแล้วก็คิดถึงพวกเรากันบ้างนะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมขนมนะส่งขนมขนมหมดแล้ว
เอาขนมขนมปี๊บขนมปี๊บ
ส่งเป็นรายเดือนก็ได้
ไม่ต้องห่วงเอิร์ธ
<laughs> ไม่ต้องห่วงเอิร์ธนะ
เอิร์ธอยู่ได้
เอิร์ธจะทำ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่
ทำ
ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน